นี่คือผลลัพธ์ของพนักงานที่เข้าโครงการโค้ชปลดหนี้เมื่อปีที่แล้ว ถึงจะยังไม่เยอะแต่ก็ช่วยนะครับ ทั้งหมดนี้ถ้าคุณคิดว่าเราแจกเงินให้คุณคิดผิดครับ หนี้สินลดได้ก็เพราะการวางแผนกับโค้ชเหล่านี้
โค้ชปลดหนี้คือ expert ด้านหนี้ เราจะช่วยคุณออกแบบวิธีปลดหนี้ที่เหมาะกับสภาพการเงินของคุณโดยเฉพาะ
ผ่าน สาม ขั้นตอนง่ายๆค่ะ
หนึ่ง ค้น ค้นหนี้ทั้งหมดที่คุณมีให้โค้ชประเมินอาการ สอง คว้า โค้ชจะช่วยสอนและคว้าอาวุธปลดหนี้ที่เหมาะกับคุณ สาม วางแผน คุณจะเห็นขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม ในการปลดหนี้ที่เริ่มได้เลย
ทั้งหมดนี้อาจใช้เวลาเพราะการปลดหนี้มีสองวิธี วิธีง่ายคือกู้มาจ่ายหนี้ เร็วง่ายแต่บานปลาย ส่วนวิธียากคือฝึกวางแผนเพื่อไม่เป็นหนี้อีก
วันนี้เราทำวิธียากให้ง่ายแล้ว โค้ชจะอยู่ข้างคุณ ให้กำลังใจ และไกด์คุณตั้งแต่ติดลบ จนเห็นว่าหนี้มีทางจบได้
หนี้ปิดได้ ขอแค่คุณเปิดใจ ทุกข้อมูลที่คุณเล่าเราจะเก็บเป็นความลับ และไม่มีผลกับงานแน่นอน ถ้าจะมีผลก็คงเป็นผลดีกับชีวิตพวกเรานั่นแหละครับ พิเศษสินเชื่ออเนกประสงค์เคลียร์หนี้สำหรับพวกเราที่ร่วมวางแผนกับโค้ชปลดหนี้เท่านั้น จะลดหนี้ได้มากได้น้อยก็ดีกว่าเก็บปัญหาไว้คนเดียว โค้ชปลดหนี้รอช่วยพวกเราอยู่มาสู้ไปด้วยกันนะครับ
ให้ชีวิตการเงินดีทั้งวันนี้และอนาคต ที ที บี เปลี่ยนเพื่อให้ชีวิตคุณดีขึ้น